ต่อไปเชิญท่าน ไพโรจน์ พ่วงทองนะครับ หารือ เรื่องน้ำเสียจากฟาร์มหมูและบ่อขยะนะครับขอฉาย วิดีทัศน์และ PowerPoint ประกอบด้วยนะครับเชิญครับ
ครับ กับเรียนครับท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายไพโรจน์ พ่วงทอง สมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้ก็ มีเรื่องนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ ซึ่ง น้ำเนี่ย คุณภาพน้ำไม่ได้มาตรฐานนะครับและยังลักลอบปล่อยเข้ามานะครับป่าให้3จังหวัดเดือดร้อนครับด้วยครับที่ตำบลแพรกน้ำแดงได้เกิดปัญหาคุณภาพน้ำเสียอย่างรุนแรงนะครับซึ่งตรงผลกระทบต่อชุมชน ผู้ใช้น้ำ ต่อเนื่องมาตลอดหลายสิบปี เมื่อสืบทราบว่านะครับโดยข้อเท็จจริงจากภาพเนี่ยนะครับ เกิดจากฟาร์มเลี้ยงหมู นะครับฟาร์มสุกร แล้วก็เป็น น้ำเขอะจากบ่อขยะด้วยครับของเขตอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ได้ลักลอบปล่อยลงฟาร์มนะครับลงสู่คลองธรรมชาติ ซึ่งไหลผ่าน อำเภอปากท่อเนี่ยนะครับสายหนึ่งไปปากท่ออีกสายหนึ่งก็ไปเพชรบุรีเพราะฉะนั้น ใน ส่วนของวัดเพงด้วยนะครับจังหวัดราชบุรี ที่ไล่มาทำ <coughs> และที่ไล่ต่อมานะครับมาถึงแพรกน้ำแดงเนี่ยซึ่งปัญหา หนักนะครับเพราะว่าพื้นที่ ตำบลแพรกน้ำแดงเนี่ย ได้เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามน้ำเสียดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชุมชนที่อยู่อาศัยนะครับในลุ่มน้ำลำคลองดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปพื้นที่นะครับ การประมงในพื้นที่ดังกล่าวก็คือทำให้ปลา นะครับพวกปลาพวกกุ้งเนี่ยครับที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เนี่ย ในเชิงพาณิชย์เนี่ยล้มหาย ตายจากเป็นวงกว้าง และชาวบ้านที่ประสบปัญหาอย่างรุนแรงเนี่ยบางรายนะครับถึงขนาดหมดตัวเลยครับ อีกประการหนึ่งนะครับ พื้นที่การเกษตรเช่นนาข้าวผลไม้ส่วนผลไม้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกันครับในลักษณะเดียวกันอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ มีชาวบ้านทำเรื่องร้องเรียนผ่านนะครับมายังสวพบประชาชนในเขตภาคกลางเนี่ย แล้วครั้งหนึ่ง ถามว่า ได้รับการแก้ไขหรือไม่นะครับในปรากฏการณ์เนี่ยก็คือ เรื่องดังกล่าวนะครับ ยังมีการลักลอบ ปล่อยน้ำเสีย กันอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่อง จึงอยากถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับตลอดจนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับภาพรวมเลยคือ3จังหวัดนะครับจังหวัดราชบุรีเป็นหลักเพชรบุรีสมุทรสงครามว่าท่านรับทราบปัญหาเหล่านี้ หรือไม่ ท่านมีแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหานี้ในระยะสั้นระยะกลาง ระยะปลายระยะยาวเนี่ยนะครับยังไง เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยซึ่งปัญหา ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของประมง นะครับ เพราะว่าประมงเนี่ยไม่มีการเยียวยา แล้ว ทางหน่วยงาน จะทำเรื่องนี้ต่อไปยังไงนะครับโดยเฉพาะ ชาวประมงขอบคุณครับท่านประธานครับ